หนึ่งสองสาม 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 ขอบคุณครับเชิญพักผ่อนครับเอาเพื่อนมาครับเพื่อนมาครับเพื่อนทุกท่านเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเอาเพื่อนเจ้าบ่าวก่อนเพื่อนเจ้าบ่าวก่อน เพื่อนเจ้าบ่าวมาครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับ เหลือครึ่งตัวจะได้แคบลง ขอบคุณครับอ้าวเพื่อนเจ้าบ่าวครับเชิญครับ แก๊งเพื่อนเจ้าบ่าว อ่าแก๊งเซอร์ยิ้มหน่อย แก๊งเซอร์ อาบกอดกัน เอาขอเฮเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับอ้าว เพื่อนเจ้าสาวแก๊งเพื่อนเจ้าสาวเชิญครับ ครับเพื่อนเจ้าสาว เพื่อนเจ้าสาวเชิญครับ เพื่อนเจ้าสาวครับแก๊งนางฟ้า เอาแก๊งนางฟ้ายิ้ม อ่ะยังไม่เฮ่เลยเตรียมตัวหนึ่งสองสามเฮ่ ขอบคุณครับเรียนเชิญท่านนายกครับ เรียนเชิญท่านนายกหนึ่งสกลถ่ายภาพกระเป๋าสาวเรียนเชิญครับ และเพื่อนๆของท่านด้วยครับเรียนเชิญเพื่อนๆท่านนายกหนึ่งสกล อ่าเพื่อนๆที่อบตครับ
เลยค่ะลุกเลยค่ะ